สวัสดีค่ะ แอดจากศูนย์การค้า Central Plaza Chiangmai Airport ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ชั้น 3 นะคะ เราจะพาทุกคนมาพบกับแคมเปญกรุงศรี 0% Extreme IT Fair ค่ะ ซึ่งเริ่มขึ้นแล้วนะคะในช่วงนี้จนถึง 30 กันยายนนี้ค่ะ เดี๋ยวรอชมนะคะว่ามีอะไรเด็ดๆ รับรองเนี่ยถูกใจสาวก IT แน่นอน ไม่ควรพลาดเลยนะคะกับไลฟ์วันนี้ ขอเล่าเกี่ยวกับแคมเปญที่กำลังจัดขึ้นให้ทุกคนทราบก่อนนะคะ แคมเปญนี้เนี่ยเรียกได้ว่ายกทัพรับโปรสุดคุ้มกับสินค้าไฮไลท์แบรนด์ดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Big Camera Studio 7 Banana JIB และ IT City ค่ะ เดี๋ยวแอดเนี่ยจะพาไปดูกันทีละร้านเลยนะคะว่าร้านไหนมี product ไฮไลท์อะไรบ้างที่ร่วมลดราคา หรือมีโปรพิเศษสำหรับแคมเปญนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ร้าน Big Camera เลยนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าเราตอนนี้ มาเริ่มกันที่ร้าน Big Camera เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าร้านนี้เนี่ยเขามีโปรเด็ดอะไรบ้างสำหรับแคมเปญกรุงศรีค่ะ สวัสดีค่ะ ที่ร้านมีสินค้าไฮไลท์อะไรบ้างคะที่เข้าร่วมกับแคมเปญกรุงศรีค่ะ
ครับสำหรับสินค้าที่ร่วมแคมเปญกรุงศรีนะครับ ก็จะมี Fuji X-A7 นะครับ ตัวนี้จะร่วมแคมเปญกรุงศรีก็คือ ถ้าลูกค้ามีแต้มนะครับ สามารถแลกแต้มครับรับเครดิตเงินคืนสูงสุด 15% นะครับ แล้วก็สำหรับผ่อน 0%นะครับ ตัว XA7 นะครับ เซตเลนส์ธรรมดานะฮะเลนส์ 10 15-45 นะครับ 0%กรุงศรีสูงสุด 10 เดือนนะครับ ส่วนเป็นเลนส์ตัว 23 f2 ครับตัว23 f2 ตัวนี้จะ 0% 6 เดือนนะครับครับ ของ First Choice นะครับ แล้วก็มี Fuji XT 200 อีกนะครับ XT 200 ก็เหมือนกันนะครับ 0% 10 เดือนกรุงศรีนะครับ แล้วก็ของ First Choice 6 เดือนนะครับสำหรับ Fuji นะครับ 2 ตัวนี้นะครับ สเปคคล้ายกันนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 24 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบไมค์ครับ เหมาะสำหรับคนที่ทำเกี่ยวกับ Vlog นะฮะ หรือว่าทำไลฟ์นะครับมีโหมดหน้าเนียน Beauty นะครับ เวลาถ่ายรีวิวสินค้าครับ สามารถถ่ายหน้าเนียนได้ครับ มีโหมดฟังก์ชันที่เป็นเกี่ยวกับถ่ายย้อนแสงครับ HDR อะไรพวกนี้ครับ ก็จะลดปัญหาเรื่องการถ่ายแสงโอเวอร์ไปนะครับ อันนี้ก็จะมีประโยชน์กับเวลาเราไปถ่ายเดิน vlog นะครับสำหรับผ่อน 0% ของกรุงศรีเดือนนี้นะครับ ก็จะมีแค่2รุ่นนี้นะครับ ที่มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับโปรโมชั่นดีๆนะคะที่เข้าร่วมในแคมเปญนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปต่อกันที่ร้านถัดไปเลยนะคะว่ามีอะไรดีๆ ให้คุณผู้ชมเตรียมเงินในกระเป๋ามาช็อปบ้าง ก่อนอื่นเนี่ยแอดขอฝากช่องทางในการติดตามไลฟ์ดีๆจากศูนย์การค้านิดนึงค่ะ เรามีไลฟ์เป็นประจำนะคะ ฝากกดติดตามแฟนเพจไว้จะได้ไม่พลาดค่ะ ข้อมูลงานอีเวนต์โปรโมชั่นลดราคา รวมถึงกิจกรรมดีๆจากศูนย์การค้า นอกจากนี้เรายังมีช่องทางในส่วนของ Line Official ด้วยค่ะ @centralairport ค่ะ ยังไงถ้ามีข้อมูลต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อผ่านช่องทางนี้ก็สะดวกดีค่ะ ร้านต่อไปที่เรากำลังจะพาทุกคนไปนะคะ คือร้าน Studio 7 ค่ะ สาวก Apple เนี่ยเดี๋ยวรอได้เลยนะคะว่าร้านนี้เนี่ยเขาจะมีสินค้าตัวไหนมาลดพิเศษให้กับแคมเปญกรุงศรีครั้งนี้ค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะที่หน้าร้านค่ะ เดี๋ยวรอพี่พนักงานที่เขาจะมาแนะนำสินค้าสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ ที่ร้านมีสินค้าตัวไหนไฮไลท์อยากจะแนะนำให้กับทุกคนบ้างคะ
ตอนนี้นะครับเราเปิดตัวล่าสุดเลยนะครับ จะเป็นตัว iPhone ของเรานะครับ iPhone ตัวนี้จะเป็นตัว iPhone SE นะครับผมซึ่ง iPhone SE ของเราตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ออกแบบใหม่ล่าสุดนะครับ ก็จะรองรับกับการใช้งานเป็นแบบ 2 ซิมนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของสีต่างๆนะครับ ทั้งหมด 3 สีเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น iPhone SE นะครับเป็นชิปตัวใหม่ล่าสุดของเรานะครับ เป็นตัว SE 2 นะครับผมตัวนี้นะฮะต่อมาก็จะเป็นตัว iPhone 11 ของเรานั่นเองนะครับผมก็จะเป็นตัวชิปใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็รองรับการใช้งานเป็นแบบตัวTouch ID นะฮะจะไม่มี Touch ID อันนี้จะเป็นตัว Face ID แทนนะครับ แล้วก็เป็น 11 Pro นะครับ แล้วก็จะเป็น 11 Pro Max นะครับผมตัวนี้นะอันนี้ทั้งหมดทุกรุ่นนี้นะครับก็นะฮะตอนนี้เราก็จะมีโปรโมชั่นในเรื่องของการใช้งานนะครับกับโปรโมชั่นบัตรเครดิตนะครับของกรุงศรีนะครับ ซึ่งบัตรเครดิตของกรุงศรีตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะผ่อนชำระได้สูงสุดถึง 24 เดือนเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะได้ cashback เงินคืนสูงสุดถึง 7,000 บาทด้วยนั่นเองนะครับผมนะหรือว่าจะเลือกชำระเป็น 0% 10 เดือนผ่านบัตรกรุงศรีก็ได้นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็มีโปรโมชั่นสำหรับที่หน้าร้านด้วยนะครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดี
ขอบคุณนะคะสำหรับโปรโมชั่นตัวนี้นะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยอย่าลืมแวะมาที่ร้าน Studio 7 มาดูสินค้าตัวจริงแล้วก็มาเลือกช็อปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปต่อกันที่ร้าน Banana ค่ะ เดี๋ยวแอดขอย้ำอีกทีนะคะ แคมเปญนี้เนี่ยถือว่าเอาใจสาย IT เป็นที่สุดค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ที่จะได้รับเครดิตเงินคืนสูงถึง 7,000 บาทเลยทีเดียว หรือจะเลือกรับเป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษนานสูงสุด 24 เดือนก็ได้ค่ะ เรามาถึงร้านบานาน่าแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอรบกวนช่วยแนะนำสินค้าไฮไลท์ที่เข้าร่วมกับกรุงศรีครั้งนี้หน่อยค่ะ
ครับผมสำหรับ ร้านบานาน่าของเรานะครับ มีตัว iPhone SE ตัวใหม่นะครับ ตัว 2020 นะครับผมตัวนี้ได้ 0%สูงสุดถึง 10 เดือนเลยนะครับ แล้วก็ยังมีสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆ 0%ได้ 3 เดือน หรือว่า 0.89 สูงสุดได้ 24 เดือนเลยนะครับ แถมตัว กรุงศรีตัวนี้นะครับผมกรุงศรี First Choice เนาะยังได้ cashback สูงสุดถึง 7,000 บาทเลยนะครับ และลูกค้าที่ซื้อเครื่อง iPhone SE กับ Banana ยังได้ตัว Banana Care นะครับ เป็นส่วนลดค่าอะไหล่แล้วก็ ฟรีค่าบริการตรวจเช็คตลอดอายุการใช้งานด้วยเนาะแล้วก็ซื้อฟิล์มซื้อ accessory ในร้านเมื่อซื้อพร้อมกัน ก็ยังได้ส่วนลดไปด้วยเลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับโปรจากร้านบานาน่านะคะ
ขอบคุณมากครับ
ง่ายๆค่ะ เพียงแค่ใช้บัตร ใช้จ่ายผ่านบัตรกรุงศรีนะคะ Central Credit Card Simple Visa Card บัตรเครดิต Tesco Lotus Visa นะคะ กรุงศรี First Choice บัตร The One First Choice บัตรไหนๆก็ช็อปได้ค่ะ แล้วมารับโปรพิเศษจาก กรุงศรีนะคะ ร้านต่อไปที่จะพาทุกคนไปนะคะ ดูสินค้าไฮไลท์ของแบรนด์นี้ก็คือร้าน JIB ค่ะ JIB ก็มีสินค้าที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ มาดูกันค่ะว่าร้านนี้เขาจะคัดสินค้าอะไรมาลดพิเศษให้นะคะ เรามาถึงกันแล้วนะคะที่หน้าร้าน JIB ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้พี่พนักงานช่วยแนะนำแล้วกันนะคะว่ามีสินค้าอะไรดีๆมา ให้คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ ที่ร้านมีสินค้าตัวไหนเป็นไฮไลท์เด็ดๆที่จะคัดมาแนะนำให้กับผู้ชมคะ
ตัวนี้นะครับถ้าเป็นในส่วนของตัวโปรโมชั่นพิเศษจากของ โปรโมชั่นกรุงศรีและก็กรุงศรี First Choice นะครับวันนี้ผมนำเสนอเลยในส่วนของ product ในส่วนของตัว Acer นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Acer Swift นะครับผมเหมาะสำหรับการทำงานพื้นฐานทั่วไปหรือว่าการทำงานหรือว่าการเรียนออนไลน์นะครับผม แนะนำเลยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 25,900 บาทนะครับผมในส่วนตัวนี้ยังไม่พอยังมีโปรโมชั่นสุดพิเศษผ่อน 0% กับกรุงศรีหรือว่ากรุงศรี First Choice นานถึง 12 เดือนครับผม แล้วตอนนั้นยังไม่พอนะครับเราจะมีในส่วนของที่เป็น cashback เงินคืนด้วยครับผมเริ่มต้นที่ 80 บาทจนถึงที่ 700 บาทครับผมในส่วนนี้ครับผม เท่านั้นยังไม่พอนะครับผมในส่วนของ กรุงศรีนะครับจะ เข้าร่วมเกี่ยวกับ DIY นะครับที่อยู่หน้าตู้เลยครับผม นะครับขยับกล้องไปตรงหน้าตู้ได้เลยครับผม นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอมประกอบนะครับผมหรือว่าในส่วนของ DIY นะครับตรงนี้ กรุงศรีก็ใจดีนะครับผ่อนนานสูงสุดถึง 6 เดือนนะครับผมนี่นะครับผมก็ เชิญชมให้ลูกค้าแวะเวียนเข้ามาดูชมสินค้าได้นะครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ร้านนี้เนี่ยค่อนข้างมีสินค้าให้เลือกหลากหลายนะคะ มีทั้งโน้ตบุ๊กแล้วก็มีในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ ให้เข้าร่วมกับแคมเปญกรุงศรีค่ะ ไปต่อกันที่ร้านถัดไปนะคะ ร้าน IT City ค่ะ อยู่ไม่ไกลนี้เองนะคะ ก็เข้าร่วมแคมเปญกรุงศรีเช่นกันนะคะ มาถึงแล้วนะคะที่ IT City ค่ะ อยู่ชั้น 3 นะคะ ร้าน IT ของศูนย์การค้า Central Plaza เชียงใหม่ Airport นะคะ อยู่ที่ชั้น 3 สามารถมาเดินเลือก Shopping กันได้นะคะ สวัสดีค่ะ ที่ร้านมีสินค้าไฮไลท์ตัวไหนอยากจะแนะนำบ้างคะสำหรับแคมเปญกรุงศรีครั้งนี้ค่ะ
ค่ะช่วงนี้นะคะ IT City ของเรานะคะอยู่ชั้น 3 เนาะแล้วก็มีในส่วนของที่ว่าจะมีในส่วนของมือถือนะคะ ที่เราจัดโปรแคมเปญกรุงศรีอยู่ตัวนี้จะผ่อน 0%ของเรา 6 เดือนนะคะของกรุงศรีไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีธรรมดาหรือว่าเป็นกรุงศรี First Choice นะคะ ของเราช่วงนี้มีโปร 0%ให้กับลูกค้าอยู่ค่ะ แล้วก็ IT City ของเรานะคะ เปิดบริการให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็มีการควบคุมในส่วนของโควิด -19 ให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วอันเนี้ยค่ะเป็นเพียงแค่สินค้าไฮไลท์บางตัวเท่านั้นนะคะที่ได้แนะนำไปค่ะ ช่วงนี้แคมเปญกรุงศรี 0% Extreme IT Fair จัดโปรแรงนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 กันยายนเท่านั้นนะคะ ร้านต่อไปค่ะ ที่เข้าร่วมกับแคมเปญกรุงศรีนะคะ ก็จะมีร้าน True ด้วยเช่นกันค่ะ อย่าลืมแวะมา Shopping กันนะคะที่ชั้น 3 ค่ะ ศูนย์การค้า Central Plaza เชียงใหม่ Airport ค่ะ ศูนย์การค้าเปิดให้บริการเวลา 11 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาสำหรับวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เปิดให้บริการเวลา 10 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกา วันนี้แอดขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในไลฟ์หน้า ฝากติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ